ไทยออยล์เดินหน้าโครงการ CFP เรียกรับเงินประกันจากกลุ่ม UJV กว่าหมื่นล้าน กลายเป็นมหากาพย์การลงทุนที่เรียกได้ว่ามี story อย่างต่อเนื่อง กับโครงการพลังงานสะอาดหรือว่า CFP ของบริษัทไทยออยล์จำกัดมหาชน ที่ล่าสุดเริ่มส่งสัญญาณดีออกมาให้เห็นกันแล้ว หลังจากที่มีข้อมูลปรากฏตามหน้าสื่อว่า Samsung E&A ซึ่งก็เป็นหนึ่งในกลุ่มผู้รับเหมาหลัก UJV ที่เบี้ยวจ่ายค่าแรงผู้รับเหมาช่วงไปก่อนหน้านี้ ได้มีการแจ้งข้อมูลต่อตลาดหลักทรัพย์เกาหลีใต้ ว่าคณะกรรมการบริษัท มีมติให้จ่ายเงินชดเชยให้กับไทยออยล์จากความล่าช้าของโครงการ CFP โดยได้จ่ายเงินทดแทนให้กับธนาคารที่ออกพันธบัตรค้ำประกันไปแล้ว 88,800 ล้านวอนเกาหลีใต้ หรือคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ 2,000 ล้านบาทค่ะ และคิดเป็นสัดส่วน 86% ของวงเงินค้ำประกันทั้งหมดที่กลุ่ม UJV ได้ทำสัญญาเอาไว้กับทางไทยออยล์จนทางผู้บริหารของไทยออยล์อย่างนายบัณฑิตธรรมประจำจิต ก็ได้ออกมาชี้แจงเพิ่มเติมถึงเรื่องที่ Samsung E&A ได้ออกมาประกาศ ว่าทางไทยออยล์ได้บังคับใช้หลักประกันภายใต้สัญญาจ้างเหมาโครงการ CFP กับกลุ่มผู้รับเหมาต่างชาติตามสัญญา ซึ่งก็คิดเป็นเงินจำนวน 358 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือว่าประมาณ 12,339 ล้านบาท และยืนยันว่าจะเดินหน้าผลักดันโครงการ CFP ต่อไป หลังจากได้รับเงินมาแล้วทางไทยออยล์มีแผนยังไงต่อ เรื่องนี้ทางด้านของนางวนิดาบุญพิรักษ์รองกรรมการผู้จัดการใหญ่ด้านการเงินและบัญชีของไทยออยล์ก็ได้ออกมาเปิดเผยค่ะว่า ขณะนี้ทางผู้ตรวจสอบบัญชีของบริษัท ยังอยู่ระหว่างการพิจารณา ว่าจะบันทึกเงินหลักประกันก้อนนี้เข้ามาเป็นรายได้ในไตรมาสที่ 1 ของปีนี้เลยหรือเปล่า ซึ่งหากบันทึกเข้ามาเลยก็จะส่งผลให้กำไรเติบโตเป็นหมื่นล้านบาท แต่ถ้าหากไม่ได้บันทึกเข้ามาเป็นรายได้ ก็จะนำไปลดต้นทุนวงเงินก่อสร้างโครงการ CFP ต่อไป มาดูมุมมองของนักวิเคราะห์กันบ้างค่ะ โดยบริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทยก็ออกมาระบุว่า ประเด็นนี้ทำให้มีมุมมองเป็นบวกต่อไทยออยล์โดยหากไทยออยล์บันทึกเงินที่ได้เข้ามาเป็นกำไรพิเศษในไตรมาสแรกของปีนี้ ก็จะส่งผลให้กำไรสุทธิทั้งปีเติบโตกว่าเท่าตัวค่ะ จากตัวเลขประมาณการปกติอยู่ที่ 10,000 ล้านบาท และจะทำให้มูลค่าหุ้นเพิ่มขึ้น 4 บาท 80 สตางค์ต่อหุ้น จากราคาเป้าหมายปัจจุบันอยู่ที่ 27 บาท 50 สตางค์ อีกหนึ่งความเห็นจากบริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีก็มองเป็นโอกาสในการเข้าซื้อเก็งกำไรหุ้นไทยออยล์ค่ะ โดยมองว่ามูลค่าเงินชดเชยในครั้งนี้จะเพิ่ม upside ราคาหุ้นประมาณ 5 บาท แต่หากไทยออยล์สามารถเรียกเงินประกันได้เต็มจำนวน 17,000 ล้านบาท ก็จะมี upside ต่อราคาหุ้น 7 บาท 60 สตางค์ต่อหุ้นค่ะ จากราคาเป้าหมายอยู่ที่ 28 บาท